ปัญหาประจำรุ่นของ Lexus อยู่แล้วนะครับ ใครขับรถนะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กที่คอพวงมาลัยนะครับ คันนี้ เป็น อี เอส สามร้อย เอช นะครับ ลูกค้าเข้าศูนย์ศูนย์แจ้งว่าตัวคอพวงมาลัยพัง ต้องเปลี่ยนยกคอนะครับ แสนกว่าบาทแสนสี่ลูกค้ามาหาเราสุดท้ายเสียหลักพันเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งคอนะ
รถทุกคันนะครับ ก่อนเราจะทำการซ่อมเราจะ ตรวจเช็คเกี่ยวกับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในตัวรถทุกคันนะครับ เราจะสแกนโค้ดแล้วก็จะ report ให้ลูกค้านะครับ ว่ารถของท่านมีโค้ดอยู่ในระบบหรือเปล่านะครับ เกี่ยวกับ ตัวถังเครื่องยนต์ระบบเกียร์อะไรต่างๆนะ เราจะสแกนทุกคันนะครับ คันนี้ทุกอย่างยังปกตินะครับนี่ เดี๋ยวรอครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ ว่ามีอะไรที่ติดปัญหาหรือเปล่านะครับ ทุกอย่างยัง perfect อยู่สีเขียวหมดเลย ถ้าไม่มีความผิดพลาดนี่ถือว่ารถคันนี้สมบูรณ์มากเลย อ่าโอเค อ๋อมีถุงลมอยู่นะครับ หัวเข่า ผู้โดยสารกับคนขับ ช่วงนี้ สองข้างนะ แต่ว่าไฟแอร์แบ็กไม่มีโชว์นะ แต่มันอาจจะสื่อสารกันไม่เสถียรหรือเปล่านะครับ นะเดี๋ยวเราก็จะเคลียร์ fault ไปก่อน เพราะว่าไฟแอร์แบ็กไม่ได้โชว์นะ แต่เพียงแค่ว่ามันมี fault ในระบบนะครับทำการสแกนใหม่นะครับ โอเค ก็ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ fault ไม่มีนะครับนะ เราเคลียร์ให้ไปแล้ว ก็เหลือลมยางนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแกนพวงมาลัยก่อน แล้วเดี๋ยวเช็คลมยางสี่ล้อให้แล้วก็รีเซ็ต ที พี เอ็ม เอส ไปนะครับ Lexus อี เอส สามร้อย นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนบูชแกนพวงมาลัยเรียบร้อยนะ ตอนนี้เรามาทดลองขับนะครับ เวลาเราขับรถเจอรอยต่อหรือว่าตกหลุมนะครับ หรือว่าทางขรุขระนะ เสียงที่ดังบริเวณแกนพวงมาลัยไม่มีแล้วนะครับ บริเวณคอนี่นะ เงียบสนิทนะครับผม ตอนนี้เราก็ทดลองขับนะครับ แล้วเดี๋ยวส่งรถให้ลูกค้านะครับ
คอจัดการเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีเสียงแล้ว จริง ๆ มันเป็นแค่ตัวเฟืองนะครับ ไม่ได้เป็นที่คอพวงมาลัยนะ ถ้าคอเนี่ยหักซ้ายขวาทั้งหมดจะต้องมีเสียงตลอดนะ จบงานนะครับ ตอนนี้ไม่มีเสียงเรียบร้อยแล้ว เสียค่าใช้จ่ายเป็นแค่ สามพัน เท่านั้น